ผมได้เปิดรับสมัครสมาชิก ช่อง Director Silapachai ดังนั้นถ้าใครสนใจและอยากจะสนับสนุนสร้างเครดิตให้กับผมก็สามารถสมัครได้โดยกดปุ่มข้างล่างนี้ครับ สมัครจะร่วมในการเป็นสมาชิกครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้ผมขอนำเอาบทความของคุณเปลวสีเงินมานำเสนอครับ วันนี้เป็นบทความประจำวันพุธที่ สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กรมธนารักษ์ที่ต้องรัก เออ มาทายกันสิว่า อะไรเอ่ย ที่สร้างชื่อเสียงให้ประเทศโด่งดัง กล่าวขานกันไปทั้งโลกตอนนี้ อย่าตอบว่าทักษิณพ่อทุกสถาบัน รวมทั้งพ่อนายกหญิงที่อายุน้อยที่สุดนะ นั่นไม่ใช่สร้างชื่อเสียง แต่สร้างชื่อเสียให้ประเทศมากกว่า ด้านมนุษย์ที่สร้างชื่อเสียง ยกให้ลิซ่า ลลิสามโนบาล ด้านสัตว์ต้องหมูเด้งฮิปโปแคระที่สวนสัตว์เปิดเขาเขียว ด้านสถานที่ก็นี่เลย สวนป่าเบญจกิติ โด่งดัง สร้างชื่อเสียงให้ประเทศและกรุงเทพมากที่สุด จากพระราชดำรัสสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เมื่อ สี่สิบสอง ปีที่แล้ว พระเจ้าอยู่หัวเป็นน้ำ ฉันจะเป็นป่า ป่าที่ถวายความจงรักภักดีต่อน้ำ พระเจ้าอยู่หัวสร้างอ่างเก็บน้ำ ฉันจะสร้างป่า กรมธนารักษ์กระทรวงการคลัง ทหาร โรงงานยาสูบ และสถาปนิกชุมชนและสิ่งแวดล้อม อาสมศิลป์ ได้น้อมนำพระราชดำรัสนั้น ใช้ภูมิปัญญาไทย ประยุกต์วิทยาการ รับรู้ธรรมชาติจัดสรร ด้วยแนวคิด Nature Based Solution รังสรรค์สวนป่า รับมือการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ รวมทั้งความเสื่อมสลายทางความหลากหลายชีวภาพ ไปจนถึงความมั่นคงของน้ำและพื้นดิน จากนามธรรม ปรากฏเป็นรูปธรรม กล่าวขานชื่นชมกันไปทั้งโลกขณะนี้ก็คือ สวนป่าเบญจกิติของเรานี่แหละ จากพื้นที่ชุ่มน้ำของกรุงเทพแต่ดั้งเดิม วันนี้กรมธนารักษ์ทหาร โรงงานยาสูบ และอาสมศิลป์ รังสรรค์สวนป่าเบญจกิติ ให้เป็นมากกว่าคำว่าสวนสาธารณะทั่วๆไป โดยออกแบบให้ทำหน้าที่เป็นฟองน้ำ สามารถซึมซับน้ำที่ระบายลงแม่น้ำเจ้าพระยาไม่ทัน และอาจท่วมขังพื้นที่เมืองได้ นอกจากนี้ พันไม้แบบป่าชายเลน แบบที่ลุ่มน้ำ และแบบบึงน้ำจืดที่ปลูกผสมผสาน ยังช่วยบำบัดเพิ่มออกซิเจนให้น้ำที่ถูกกักเก็บไว้อีกด้วย แนวคิดในหลักการ Nature Based Solution นี้ ถูกนำไปใช้แก้ไขพื้นที่เสื่อมโทรมได้ผลมาแล้ว ทั้งในยุโรป สหรัฐ ในเอเชียก็อย่างที่เกาหลีใต้ รวมทั้งไทยในอุษาคเนย์ สวนป่าเบญจกิติดังขนาดไหน ก็ขนาด ซี เอ็น เอ็น ออกข่าวเดือนก่อน American Society of Landscape Architects องค์กรทางภูมิสถาปัตย์เก่าแก่ที่สุดในโลกที่นิวยอร์กสหรัฐ คัดผลงานด้านภูมิสถาปัตย์จาก สี่ร้อยหกสิบห้า ผลงาน มีได้รับผลงาน สามสิบเก้า ผลงาน และเบญจกิติฟอเรสต์พาร์คได้รับรางวัลระดับ Honor Award ในหมวดหมู่ General Design การประกาศรางวัล ถ้าไม่หูเฟื่อน เอ เอส แอล เอ จะจัดขึ้นในเดือนตุลาหกเจ็ดนี้ที่วอชิงตันดีซี อาสมศิลป์ผู้รังสรรค์สถาปัตยกรรมสวนป่าเบญจกิติ สร้างชื่อเสียงให้ประเทศและเป็นหน้าเป็นตาให้คนไทย พวกเราคนไทยรออะไรอยู่ล่ะ ก็ปรบมือเป็นรางวัลแถมให้อาสมศิลป์เขาสิ ทั้งหมดนี้ต้องให้เครดิตกรมธนารักษ์กระทรวงการคลัง เจ้าของพื้นที่กว่า สองร้อย ไร่ตรงนั้นและโรงงานยาสูบ ไม่แค่รางวัลนี้เท่านั้นนะ ในรอบสองปีนี้ สวนป่าเบญจกิติของกรมธนารักษ์ ภูมิสถาปัตยกรรมโดยอาสมศิลป์ได้รับรางวัลระดับโลกชนิดรับกันจนมือบวม เท่าที่ผมดูก็มี ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ยู ไอ เอ International Union of Architects สถาปัตยกรรมองค์กรเดียวที่องค์กรกลุ่มสหประชาชาติ เช่น ยูเนสโกยอมรับ ในเวทีสัมมนาแวดวงสถาปัตยกรรมที่เดนมาร์ก สวนป่าเบญจกิติได้รับรางวัล ปี สองพันหก ได้รับรางวัล First Prize Public and Open Space Catalog เบญจกิติ Forest Park ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เช่นกัน ดับเบิลยู เอ เอฟ World Architecture Festival ในเวทีสัมมนาที่สิงคโปร์ สวนป่าเบญจกิติได้รับรางวัล Landscape of the Year รางวัลนี้มอบให้กับงานสถาปัตยกรรมตอบโจทย์ความท้าทายโลกยุคปัจจุบัน ด้านสุขภาพ ด้านการเปลี่ยนแปลงภูมิอากาศ เทคโนโลยี และความซื่อสัตย์ต่อธรรมชาติ Barcelona International Landscape Biennial งานประกวดด้านสถาปัตยกรรมที่ออกแบบแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และจัดทุกๆ สอง ปีที่สเปน ปรากฏว่าสวนป่าเบญจกิติเป็นหนึ่งใน สิบเอ็ด โครงการที่ผ่านเข้ารอบสุดท้ายปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่อิตาลี Undesign Award and Competition แพลตฟอร์มประกวดงานออกแบบมอบรางวัลให้กับงานออกแบบที่โดดเด่นทั้งด้านสถาปัตยกรรม ผลิตภัณฑ์ งานออกแบบกราฟิก สวนป่าเบญจกิติได้รับรางวัลหมวดหมู่ Landscape Planning and Garden Design Award สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด การประกวดออกแบบสถาปัตยกรรมโดย Big C Bio Intelligent Generation Southeast Europe ประเทศสโลวีเนีย สวนป่าเบญจกิติเป็นหนึ่งใน ยี่สิบสาม ผู้ชนะในหมวดหมู่ Public Open Space and Landscape และรางวัลระดับกลางปรีหมวดหมู่ Public Open Space and Landscape และผมจะไม่พูดเองในด้านที่ทั้งไทยทั้งเทศ เมื่อได้ดื่มด่ำสัมผัสสวนป่าเบญจกิติแล้ว มักเปรียบสวนป่าเบญจกิติเป็นเซ็นทรัลพาร์คในมหานครนิวยอร์ก แต่จะนำที่นิวยอร์กไทม์ฉบับเดือนพฤษภาหกเจ็ด ลงบทความไว้ประมาณนี้ จะลูบๆคลำๆให้อ่านเป็นกระสาย นิวยอร์กไทม์ สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันยี่สิบสี่ การเปลี่ยนแปลงนี้ประสบความสำเร็จอย่างน่าทึ่ง โดยสร้างโอเอซิสขนาด หนึ่งร้อยสอง เอเคอร์ให้กับชาวเมือง พื้นที่นี้เป็นการขยายตัวของสวนเบญจกิติที่มีอยู่แล้ว ประกอบด้วยทางเดินยกระดับยาวหนึ่งไมล์ รวมถึงพื้นที่ชุ่มน้ำที่ช่วยกรองน้ำต้นไม้ใหญ่ แปดพัน ต้น สนามพิกเกิลบอล บาสเกตบอล และโซนสำหรับสุนัข ทางเดินลอยฟ้ารู้จักกันดี ได้รับความนิยมอย่างมากในหมู่หนุ่มสาว โดยเฉพาะช่วงพระอาทิตย์ตกดิน เมื่อความร้อนลดลง ทางเดินจะเต็มไปด้วยผู้เยี่ยมชม หลายคนโพสท่าถ่ายเซลฟี่ สวนป่าเบญจกิติ เปิดเป็นทางการเดือนสิงหาหกห้า เพื่อเทิดพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพครบ เก้าสิบ พรรษา สวนป่าเบญจกิติในกรุงเทพก็เช่นเดียวกับเซ็นทรัลพาร์คในนิวยอร์ก ล้อมรอบไปด้วยตึกระฟ้า อยู่ห่างถนนสุขุมวิทไม่กี่บล็อก เป็นหนึ่งในเส้นทางที่การจราจรหนาแน่นที่สุดของเมือง ควันไอเสียจากรถอบอวลทั่วบริเวณ ขณะที่ผู้คนเดินผ่านทางเท้าคึกคัก ผ่านตึกสำนักงานโรงแรม ห้างสรรพสินค้าที่สูงเสียดฟ้า ทาทาร่า นักออกแบบผลิตภัณฑ์ซอฟต์แวร์จากโปแลนด์กล่าวว่า แปลกใจที่พบสวนป่าในใจกลางเมืองที่ขึ้นชื่อเรื่องวัดวาอาราม อาหารริมทาง และความบันเทิงที่มีชีวิตชีวา กระนั้นตอนนี้เรายังได้ยินเสียงธรรมชาติ ทาทาร่ากล่าวระหว่างเยี่ยมชมสวนตอนเย็น สวนป่าเบญจกิติเป็นสถานที่เงียบสงบและผ่อนคลายมาก ขณะนั้นเองค้างคาวแม่ไก่หน้าเหมือนสุนัขจิ้งจอกก็บินผ่านเหนือหัวลงมาเกาะต้นไม้ใกล้เคียง รัฐบาลให้ที่ดินโรงงานยาสูบเป็นพื้นที่สวนสาธารณะในช่วงต้นทศวรรษ สองพันห้าร้อยสามสิบสาม และสวนเบญจกิติส่วนแรกก็เปิดไม่นานหลังจากนั้น แต่เวลากว่าหนึ่งในสี่ศตวรรษผ่านไป ก่อนที่โรงงานยาสูบจะมอบพื้นที่ให้ทั้งหมด นายกพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา เรียกร้องให้ใช้แนวคิดสร้างสรรค์ในการออกแบบสวน รวมถึงพื้นที่สำหรับเดินสุนัขซึ่งหายากในกรุงเทพ เพื่อเร่งการก่อสร้างช่วงโควิดระบาด รัฐบาลประยุทธ์ดึงกองทัพมาช่วย บางช่วงมีทหารถึง สี่ร้อย นายร่วมทำงาน สถาปนิกภูมิทัศน์ที่ช่วยออกแบบสวนป่าเบญจกิติบอกว่า พวกเขาภูมิใจในสวนนี้มากจริงๆ กรุงเทพอยู่ติดอ่าวไทย เคยมีคลองมากมายจนชาวยุโรปเรียกเวนิสตะวันออก เมื่อเวลาผ่านไป คลองหลายแห่งกลายเป็นถนน บางแห่งเป็นน้ำเน่ามีกลิ่นเหม็น คลองไผ่สิงโตที่เน่าถูกใช้เป็นแหล่งน้ำสำหรับพื้นที่ชุ่มน้ำของสวนป่าเบญจกิติ โดยสูบน้ำจากคลองไผ่สิงโตเข้าสระและตามช่องทางต่างๆของพื้นที่ เพื่อให้แสงแดดและพืชพันธุ์ในสวนช่วยฟื้นฟูคุณภาพน้ำ กลิ่นต่างๆจะจางหายไปก่อนน้ำจะถึงบ่อน้ำหลักในพื้นที่ชุ่มน้ำ ซึ่งเต็มไปด้วยบัวและพืชน้ำอื่นๆ ที่นั่นตะกอนที่เหลือจะตกลงไปที่ก้นบ่อ ขณะที่น้ำไหลไปที่ปลายสุดของสวนสาธารณะภายในสี่วัน น้ำจะสะอาดพอที่จะใช้ในการชลประทาน ธรรมชาติปรับตัวได้เอง เขากล่าวระหว่างเดินเล่นในสวนสาธารณะในช่วงบ่าย เราคาดไม่ถึงว่ามันจะได้ผลดีขนาดนี้ ทหารได้สร้างเกาะขนาดเล็ก ห้าร้อย แห่งภายในพื้นที่ชุ่มน้ำ โดยใช้ก้อนคอนกรีตที่เก็บจากการรื้อถอนโรงงานยาสูบเป็นฐาน นอกจากนี้พวกเขายังปลูกต้นไม้มากกว่า สี่ร้อย สายพันธุ์ สวนป่าเบญจกิตินี้กลายเป็นระบบนิเวศที่ยั่งยืนด้วยตัวเองอย่างรวดเร็ว ดึงดูดสัตว์ป่าหลายชนิด เช่นนกกระสา นกนางแอ่น งู ตัวเงินตัวทอง และแมลงปอ ซึ่งสามารถกินยุงได้มากกว่า หนึ่งร้อย ตัวต่อวัน จุดเด่นในสวนป่าเบญจกิติคือสกายวอล์กสูงขึ้นและต่ำลงในระดับสูงเหนือพื้นที่ชุ่มน้ำ เมื่อเดินบนสกายวอล์กจะไม่เห็นจุดหมายปลายทางสุดท้ายเลย มันท้าให้คุณอยากเดินต่อๆไป เพื่อดูสิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อไป สถาปนิกภูมิทัศน์บอกกับนิวยอร์กไทม์ว่า จากโรงงานยาสูบที่เคยทำลายล้างกรุงเทพยังเหลือแค่สี่อาคารสามแห่งถูกเปลี่ยนเป็นสนามกีฬา ทั้งสี่แห่งเปิดโล่ง ผนังและหลังคาเอาออกเพื่อรับความเย็นตามธรรมชาติ โครงสร้างหลังคาบางแห่งยังอยู่ให้เป็นโครงกระดูกงาน ต้นไม้ที่ปลูกใหม่ ก็เติบโตผ่านเข้าไปในนั้น ถ้าคุณยืนอยู่ในอาคาร คุณจะเห็นธรรมชาติรอบตัวคุณทั้งหมด ครับ สรุป หมูเด้งสวนสัตว์เปิดเขาเขียว กับสวนป่าเบญจกิติกรมธนารักษ์ ภูมิสถาปัตย์โดยอาสมศิลป์ สร้างชื่อให้ประเทศไทยดังทะลุโลกที่สุดขณะนี้ สวนป่าเบญจกิติวันนี้กลายเป็นสถานที่ศึกษาดูงานเป็นต้นแบบไปแล้ว มหาลัยระดับโลกอย่างฮาร์วาร์ด คนสถานทูตสหรัฐเนเธอร์แลนด์ สวีเดน องค์กรสิ่งแวดล้อมต่างๆนับร้อยๆราย มาดูมาศึกษาแนวคิดสวนที่เป็นฟองน้ำแห่งนี้ จนผู้นำชมนำอธิบายปากใกล้เป็นนกปากห่างเข้าไปทุกที ด้วยหลักการให้ธรรมชาติฟื้นฟูสิ่งแวดล้อม และให้ธรรมชาติทำงานด้วยตัวมันเองของสวนป่าเบญจกิติที่ดังระเบิดโลกนี้ พวกเราปรบมือให้กรมธนารักษ์โรงงานยาสูบทหารและอาสมศิลป์อีกสักทีจะเป็นไง ส่วนหนึ่งหมื่นได้วันไหน ค่อยปรบมือให้รัฐบาล กู้มาแจกวันนั้นก็ยังทันเนอะพวกเรา คนปลายซอย Silapachai เดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆของคุณเปลวสีเงินมานำเสนอเป็นประจำทุกวัน สวัสดีครับ
สำหรับผู้ที่ชื่นชอบกระเป๋าผ้า ซึ่งทำจากผ้าทอญี่ปุ่นและผ้าลิขสิทธิ์ เน้นความประณีตสวยงามอย่างมีระดับ เป็นงานทำมือนับได้ว่าเป็นงานหนึ่งเดียวในโลก เพราะแต่ละใบจะไม่เหมือนกัน นอกจากนี้แล้วเราสามารถออกแบบและตัดเย็บให้ได้ตามที่คุณต้องการ สวยทุกใบ เพราะใช้ใจทำ มีเพียงใบเดียวที่เป็นเอกลักษณ์ส่วนตัวของคุณ สนใจสอบถามและสั่งซื้อได้ที่ K O M Studio โทร ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด ห้า สาม สี่ สี่ ห้า ห้า ส่งทั่วประเทศ